เอาละค่ะสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เล่นเกม City มานานมากแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะได้กลับมาเล่นอย่างเช่นเคยนั่นเอง ก็ขอมานี่ก่อนเลยเนาะวันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นหุ่น A E I O U ให้เหมือนที่สุดนะคะ หุ่น A E I O U นี่ก็จะแต่งถือว่าแต่งยากมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันต่างๆนะคะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวขอแต่งแป๊บนึงมาแล้วทุกคน คือเมื่อกี้สงสัยมีเรื่องเนาะมีเรื่อง อันนี้เนาะก็จะเป็นอุปกรณ์ การแต่งตัวที่เคยมีเอาที่เราเคยเอากัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ มันจะมีเอาแปลกๆทั้งนั้นเลย ไม่สิ เอามันก็แปลว่าออกสิ เอาทุกคน ออกทุกคน no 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 ต้องการขึ้นไปบนนั้น จากนั้นก็จะไปแต่งตัวเนาะ อันนี้สัญญาณอาจจะไม่ค่อยตัว สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดี ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนกันหรือเปล่าเอ่ย ขอหาเป็นนี่ เอาไหมอะมันเหมือนอยู่นะ แต่เหมือนแต่มันไม่ค่อยได้ นี่ไงทุกคน อันนี้เลย เหมือนที่สุด แต่ผมมันใหญ่ไป ก็ขอแต่งหาเป็นเสื้อเนาะ ไม่มีเลยอ่ะทุกคน เออ ขอเป็นสีเหลืองกัน มีไหมอะทุกคน มันจะมีอันไหนเหมือนอะนอกจากเสื้อของ A E I O U แล้วมันจะหายากมาก นี่หรอเดือนนี้ ทุกคนเราจะทำยังไงกับ A E I O U ของเราดี จะเป็น A E I O U ฉบับเราเองดีไหม เป็นแบบตัวที่คล้ายๆ A E I O U ที่สุดเลยว่าไง ได้ไหมอะทุกคน ดูสิ มีแต่เสื้อแปลกๆที่ไม่เหมือน A E I O U เสื้อหนู ไม่ใช่นะคะ อุ้ย มีเสื้อเซนอิสึด้วย มีอันนี้ด้วย ขอเป็น A E I O U เสื้อแบบประมาณน่ากลัวหน่อยแล้วกันเนาะ ขอประมาณเสื้อเปิดเลือดนะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะคะทุกคน อันนี้ได้ไหมอะ ไม่เอาอะ ก็ขอเป็นสีดำไหมทุกคน อุ้ย ทุกคนพิมพ์ผิด ว้าวทุกคนเสื้อผ้าสีดำเต็มไปหมดอันนี้ดีไหมโอ้โหมันเล่นเปิดตัวไปหมดเลยนะ ก็จะประมาณว่าเป็น A E I O U ใช่ไหมอะ แบบนี้ทุกคนมันคงน่ากลัวแล้วแหละ มั้ง <laughs> ชอบสีไหนมากกว่ากันนะชอบสีนี้ไหม หรือเราจะไม่เป็นตัว A A R O U แล้วอะ เออ เอาเป็นอันไหนดีที่มันเหมาะกับเสื้อเป็นผมสีดำแล้วกันนะจะประมาณว่าเป็น A E I O U สีน้ำตาลสิ ก็ผิด นี่อันนี้ไหม ไม่ต้องขอทรงสีน้ำตาลที่เป็นสำหรับ A E I O U หน่อยนะแต่เป็น A E I O U ฉบับพี่นั่นเอง อันนี้สวยเหมือนสุดนะน่ารักด้วยเนาะเอาละทุกคนก็ขอ เย็บเสื้อเป็นเอาแบบ A E I O U ฉบับหมีบูแล้วกัน A E L O U ฉบับเขียนก็เขียนหมีบูเลย ไม่ ก็เขียนหมีบู อันนี้ล่ะ วู้ได้เลยทุกคน C H ชื่อเต็มตัวเลย โอ้เน็ตมันไม่ดีเลย เน็ตดีขึ้นเยอะเลยอะ นี่ก็จะเป็นตัว E I O U ที่เป็นฉบับ เออมันไม่เจ๋งเลยทุกคนเราลืมเปลี่ยน เปลี่ยนท่าทาง ลบทิ้งใหม่ก่อน เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ รอก่อนรอก่อน มีบูซีเอช เน็ตไม่ดีเลยนี่ไงเน็ตดีขึ้น ไหมดีขึ้นมากมาก เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียงฉันหรือเปล่าเอ่ย นี่ไงทุกคนหนึ่งดึงดึงดึง เย่เย่เย่เป็นไงเอ่ยทุกค ก็จะได้คล้ายๆกับ A E I O U แสนน่ากลัว มาแล้วนะคะ ก็คลิปหน้าก็จะมาทำเป็นผู้ชายแล้วกันนะ ก็ขอทำผู้ชายตอนนี้เลยดีไหม เพราะว่าตัวนี้ก็คงว้าวสวัสดี นี่นะทุกคนมัน เออเขาคืออ๋อไม่ใช่ อาลัน เจ้าแมวเหมียวนี่คือใครอะ ว้าว นี่ไงทุกคนเรามีเงินประมาณ หนึ่งพันห้าสิบสอง แล้ว ก็จะเข้าบ้านของเรากันเองนะ เพื่อนพี่พี่ชอบเป็น small ชอบเล็ก ชอบเมืองเล็กไม่ได้ชอบเมืองใหญ่เกินไปนะคะ นี่เงิน นี่เลยทุกคนในบ้านของพี่อย่างที่คุ้นเคยกัน ไหม เราจะเปลี่ยนยังไงอะทุกคน ว้า เออแล้วเอาอะไรดี นี่เป็นตัวละครแบบไหน นี่ไงตัวละครแบบนี้ที่คล้ายๆกันเนาะ เป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้ไม่ได้สนใจพวกมีสัตว์เลี้ยงของเราที่เป็นมีดเลย ไม่ได้สนใจมันเลยนะ เงินมีเยอะแล้วนะทุกคน ทีนี้เราจะตกแต่งบ้านในการช็อป ว้าว สวยงามมากๆเลย ก็จะเตรียมเป็นพวกของเล่นมาบ้างเนาะ มีของเล่นอะไรซื้อได้บ้าง โอ้โหอยากได้อันนี้มากๆเลยนะทุกคน อันนี้พี่ซื้อได้แล้ว ขอซื้อ ซื้อหนึ่งอัน โอ้โห เงินลด ลดเยอะมากๆนะทุกคน ขอมาจัดบ้านกัน นะทุกคนประมาณนี้ Happy New ของเราน่าจะประมาณ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ชิป ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะมีประมาณนี้ของเล่น ประมาณนี้เลย แล้วมันมีเก้าอี้นี้มาได้ยังไงอะ อ๋อ มันคือโต๊ะจิ๋วนะ โต๊ะจิ๋วพี่ก็ขอเอานามาวาง เอ้ยมองไม่เห็นนะทุกคน วางตรงนี้แล้วกัน นี่นะทุกคนก็ขอย้ายสมุดสีชมพูอนิเมะของเรา ไปที่นั่นนั่นเอง นี่เลยทุกคนออกมาสวยงามอลังการมากๆเลยนะบ้านของเรา ประมาณนี้เนาะ น่ารักมากๆเลย สวยมากนะทุกคน หาเพื่อนมาเล่นไม่ได้เลย เราก็ไม่ได้สนใจกับพวกมีดเลย พวกมีดไม่ได้ตกแต่งประดับอะไรมันเลยอะทุกคน เปลี่ยนบ้านได้ไหม เดี๋ยว กดบ้านก่อน ขอซื้อ ขอซื้อบ้าน เออ บ้านอยู่ไหนอันนี้ใช่ไหม ว้าวทุกคนบ้านแบบนี้ยังไงก็ต้องมีเงินหามาซื้อ ซึ่งหายากมากๆเลยเงินเนี้ย ทุกคนอยากได้บ้านหลังไหนที่สุด คือพี่มีเงินแค่อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ จากครั้งที่แล้วที่เรามีประมาณหนึ่งพันสามารถซื้ออันนี้ได้แต่ไม่ได้ซื้อเลย <laughs> เอาเถอะ เราก็ค่อยหาเอาแล้วกันนะ ก็แบบนี้ก็มีสีบ้านน่ารัก สีบ้านสวยๆ ใครอยากซื้ออันไหนบอกมาได้นะ เหมาเลยไหม มีใครชอบสีไหนอะ พี่เอาสีส้มแล้วกันนะ เอาสีส้มแล้วก็เอา สีอะไรอีก สีเขียวแล้วกัน โอเค เอาสีอะไรอีกดี สีชมพูแล้วกัน แล้วก็เอาสีอะไรอีกทุกคน สีขาวไหม แค่นี้แหละทุกคน แค่นี้ แค่นี้ ขอเปลี่ยนสีบ้านแล้วกัน วู้ สีเพียบเลย นี่คือหลังคา มีหลังคาสีเขียว ทุกคนอยากให้หลังคาบ้านพี่เป็นสีอะไร เป็นแนวม่วงๆบ้างดีกว่านะคะทุกคน ก็จะเป็นประตูเป็นสีนี้ ไหม นี่แหละ ทุกคนออกมาเป็นสีม่วงที่สวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ ไหนบ้านของเราสวยงามมาก มีเอสกิโมไหมอ่ะ ขอดูหน่อย ขอดูบ้านหน่อยนะคะ บ้านเอสกิโมน่ารักมากเลย เนี่ยถ้าพี่พี่คิดนะ พี่อยากได้บ้านหลังไหนที่สุดหรอ พี่ได้บ้านหลังนี้น่ารัก พี่ไม่ชอบใหญ่มากนะ อยู่คนเดียว อันนี้คือวอลเปเปอร์ลายที่พื้นเหรอ ขอซื้อสักชิ้นหนึ่งดีกว่า อยากได้นานมากแล้ว ไม่ค่อยได้ซื้อเลยนะทุกคน ขอสักประมาณหนึ่งร้อยบาท ถัดไปขอซื้อเป็นอะไรอีกดีทุกคน นี่ไง ซื้ออันนี้ดีกว่า สวยมาก เหลือหนึ่งร้อย ซื้อให้มันเปลืองๆหน่อยแล้วกันเนาะ เอาไหม <laughs> พูดเป็นเล่นเลย เสียตั้งเยอะแล้วเนี่ย เอาอันไหนดีทุกคนที่เป็นหนึ่งร้อยบาท ร้อยนะ ร้อยตรงเลยนะ เอาเอาพื้นกระเบื้องหินอ่อนดีกว่า แค่นี้แหละเหลือเงินสองบาทเอง <laughs> คนเราก็จะเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนเป็นพื้นต่างๆ นี่เลยทุกคนที่เราได้ซื้อกันมาเยอะมาก นี่ไง สีเนี้ยสวยมากเลยนะ แต่พี่ว่าพี่จะทำเป็นห้องแยก เราก็จะเปลี่ยนสีพื้นให้เป็นสีพื้นแบบนี้ให้หมด เพราะว่าความสวยงามก็จะเป็นสีพื้นที่เราชอบเป็นอย่างยิ่ง นี่เลยทุกคนสวยมากๆเลย แต่อย่าลืมสนใจน้องมีดของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์ มีแค่นี้เองอะเราไม่ได้สนใจวอลเปเปอร์เลยวอลเปเปอร์ก็ขอตกแต่งเป็นสีประมาณฟ้าๆเนาะ เพราะว่าสีฟ้ามันจะ เหมาะแบบเข้ากันอะ โอเคทุกสีห้อง ส่วนห้องน้ำนี่ขอเป็นสีส้มนะ นี่ทุกคนสวยงามมากมากเลยค่ะ ก็จะมีอันนี้นะ ที่พี่ไม่ชอบที่มันคือมันเป็นสีอะไรไม่รู้อะแล้วก็จะมาขอเคลียร์ห้องพวกนี้ก่อน อันนี้ขอเก็บ ขอเก็บพวกผลไม้นะคะทุกคน เก็บผลไม้ เก็บเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เออหนังสือ เก็บเป็นเก้าอี้ เก็บเป็นโต๊ะ ประมาณนี้ เก็บตู้เย็นยัง ไม่ได้เก็บตู้เย็นเลย ก็เก็บตู้เย็นนะคะ จากนั้นห้องนี้ก็จะไปเก็บอีก เอ้ย ไปผิดทางทุกคน โอ้ เอาไปทางไหนเนี่ย นี่นะทุกคนก็จะประมาณนี้ ก็ขอเก็บแต่ด้านหลัง เก็บเป็นของเล่นสนุกสนุกเนาะ ก็จะมีชิงช้าเก็บไป แล้วก็เก็บ เออบ้านบอล ใช่ไหมเรียกไม่ถูกอ่ะ แล้วทุกคนก็จะมาแถวนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆ แบบตรงนี้ก็ขอเอาเป็นบ้านบอลลงแล้วกันนะ เป็นบ้านบอล แบบน่ารักน่ารักน่าฮักนะน่าฮัก มันขยับเข้าไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนดูสิ ไม่ได้เลยทุกคน นี่ไงกระโดด ถัดไปนะคะก็จะเป็นนี้ ไม้กระดกเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ก็ single swing เอาไว้ตรงนี้ ก็เอาอันนี้ด้วยออกมาเลยแล้วก็ ประมาณไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะคะทุกคนสวยงามมากเลย ถัดไปทางนี้ก็จะมี โต๊ะ ไว้มุมนี้ ก็ขอเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะ เอาล่ะถัดไปก็จะขอเอาเป็นตู้เย็น วางไว้ตรงนี้แหละ ก็จะมีผลไม้ วาง ก็ขอจานเป็นสีนี้แล้วกันสีเหลือง แล้วก็มีหนังสือ วางเอาไว้ตรงนี้ เป็นสีอะไรดีทุกคน เป็นสีเขียวดีกว่า ประมาณนี้นะทุกคนของหมด ห้อง อันนี้ก็จะมีแล้วก็มีห้อง ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้สวยงามมากๆ แต่มันอยู่ที่พื้นของห้องอื่นๆ ซึ่งห้องนี้พี่ว่าพี่จะตกแต่งด้วย จะตกแต่งเป็นพื้นห้องประมาณเป็นสีอะไรดีอะสีฟ้าแล้วกันนะ เพราะว่าพี่ว่าจะตกแต่งให้มันเหมือน Vivo Channel ให้ที่สุดเลยที่สุดแบบที่สุดมากๆ ส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นห้อง ลายพื้นหินอ่อนนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าตรง ไอ้นี่เขาจะเปลี่ยนเป็นอะไร ทุกคนไม่รู้จริงๆนะ แล้วเงินก็ไม่มีไปเปลี่ยนพวก wallpaper แล้วด้วย wallpaper มีสักห้าสิบบาทบ้างไหมทุกคน มีใครเคยเห็น wallpaper ห้าสิบบาทบ้าง wallpaper มันต้องมีมากกว่าห้าสิบบาทอยู่แล้วแหละ โอ้ยเต็ม ไม่มีห้าสิบบาท เพราะว่าไม่ควรนะทุกคน ทีหลังเรา ห้ามประมาณ เรียกว่าอะไร ขอปลูกต้นไม้ก่อนนะ เจ๋ง นี่จะเป็นต้นไม้อะไร ต้นไม้ละกัน รดน้ำต้นไม้หน่อย ก็ขอเอาเป็นพวกของมานะ ในทอยของเล่นของฉัน ก็จะประมาณว่า เอาอันนี้ไปแล้วกัน นี่เลยทุกคนเราก็จะกลับไป playground นั่นเองแย่แย่ วู้ฮู้ meep City สวยงามมากเนาะ เย่เย่ มาตกปลากันนะ พี่ชอบตกปลาเติมเงินมากๆ นี่ไงเงินสี่บาท สี่บาท ได้สักแปดบาทเองนะ ชิบ หกบาท สิบสองบาท นี่นะยี่สิบหกบาทเลย สักห้าตัวก่อนแล้วกันดูซิว่าสักห้าตัวมันจะทำเงินได้ทั้งหมดกี่บาทนะคะ นี่เลยทำเงินได้ทั้งหมดห้าสิบสองใช่ไหมหรือยี่สิบหก นี่ทุกคนเราก็จะได้เงินมาแล้ว เย่เย่เย่ บ้านบ้านเข้าไปที่ซื้อบ้าน นี่ร้าน ก็จะมาวอลเปเปอร์ของห้องน้ำนั่นเองทุกคนรอมานานมากวอลเปเปอร์ห้องน้ำเนี่ย อันนี้เลยไหม เจ๋ง วอลเปเปอร์ห้องน้ำนะทุกคน <laughs> วอลเปเปอร์ห้องน้ำอะไรของพี่ไม่รู้เนี่ยทุกคน แล้วก็ขอขับเป็น รถ ไป ไป เย่เย่ small gas <laughs> small gas ที่ไหน นี่เลยทุกคนที่เราทำบ้านไว้เมื่อกี้เนาะ นี่เลย สวยงามมากก็จะไปที่ห้องน้ำก่อนเลยค่ะ ห้องน้ำขอบอกเลยว่าห้องน้ำมันจะ เรียกไม่ถูกอ่ะทุกคน นี่ไงวอลเปเปอร์ใหม่สวยงามมากเลยเปลี่ยนเป็นสีฟ้านี่แหละโดนใจทุกคน <laughs> นี่ไงของใหม่ ประมาณอันนี้ก็ขอเป็นพวก สีแบบนี้นี่แหละ ส่วนอันนี้ก็ขอเป็น red flower นะ ดอกไม้สีแดง ไปออกไม่ได้ เอาละทุกคนทางนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็นี่สีส้ม ก็จะเป็นลายหินอ่อน ที่พื้น เย่เย่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่พื้นดีอะ วอลเปเปอร์แบบนี้มันก็สวย ลายหินอ่อนดีกว่า เพราะว่าบ้านเป็นลายหินอ่อนมันจะสวยมากเลยนะ เพราะว่าพี่ชอบ เป็นแนวของพี่ไงคะทุกคน ก็จะเป็นแนวอันนี้จะเป็นสีฟ้านี้เนาะ จากนั้นก็ขอจะเปลี่ยน ที่พื้นเป็นพื้นประมาณนี้ก็อาจจะเหมือนอยู่หน่อย นิดนึงนะ ซึ่งห้องนี้ขอเปลี่ยนที่พื้นได้ไหม ไม่เปลี่ยนดีกว่า นี่เลยทุกคนสวยมากๆ แล้วก็ต้องแต่งตัวเองให้สวยด้วยนะคะ โอ้ เอาล่ะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วค่อยมาแต่งตัวให้สวยเหมาะเข้ากับบ้าน แล้วคลิปหน้า บายบายจ้า